กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่28รหัส3 8มปปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคารโพทิคารตะหิ่งตะหิ่งตาธรรมทาเนณะพาวันตุปูชิตาโสทิงกโรนณเตถาวิหารมันเะเลเทลาจะมัชชานวากาจะพิขโวสารานิกาธานะปฏิอุปาสาสกา พามาจะเทซานิคขามาจะอิสราสัปานาภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาภุชยาเยปิจะอันคะสัมภาวาสังเซทชาตาอัถโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัเพเปิทุขสะการนตุสังขยงงังท้าตุจิรังสตังธโมธมัท,มมทราจับปุคลา สังโฆโหตุสมคโควะอัายะจหิตยาจะอัมเฮระคันตุสัธมโมสเพปิธรรมะจริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธรรมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธะสาเนสัมมาทารังปเวชชนโตกาเลเทโวปวัสตุพุทธิภาวยะสตตานังสมิทังเน เนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอันตรชังนิจังรักันติปุตตะกังเอวังทเมเนณราชาโนประชังรักันตุสัพพาเทะวะตาอุอยโยชนะคาถาทุกขปัตาจะนีทุกขาพย,า,ยา,าปัตาจะนีพยโสกปัตาจะนีโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะแอมเฮิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทว วาโนท่านตูสัพพะสัมปติสุทิยาทานังทันตูสัพสัพทยาสีลังละคันตุสัพพาภาวณะะพิราตาโหนตุขชันตุเทวตาคตาสพเพพุธทธาพระปปตาปเจตานักจะยังพลังอารหันตานัจเตเชณะละคันพันธามิสัพพโซสุบังคละคาขา,ขา โหนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพภาเทวตาสัพภาพุทธานุภาเวนัสโตทีโหนตุนิรันตังโหนตุสัพพังสุังคลังละคันตุสัพภาเทวตาสัพภาธรรมานุภาเวนัสโตทีโหนตุนิรันตรงโหนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพภาเทวตาสัพภาสังขานุภาเวนัสโตทีโหนตุนิรันตรง ด้วยอนุภาพแห่งสจัจจะอนิสถานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชา,าพระรัตนตรัยด้วยการสวดสายพระยายบทสวดมนต์พระสูภพระปริตและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีค่แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้้นจักทุกข์ยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอท้อยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสายพระยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้เมื่ออมดมทนาแล้วโปรดอำนมมวยคพรให้แก่ขราพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระปิตายอเศรษฐีหรือยอเศรษฐีเรียงไว้คูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งรวงที่ส,สั่เสียสร้างขึ้นให้เพ่งด้วยอนุภาพแห่งพระปริทรงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเทอญ